สวัสดีครับ วันนี้เรามาตอบคำถาม Q and A นะ ตอนที่สองนะครับ คำถามที่สองก็คือมีวิธีสังเกตไหมครับว่าเซิร์ฟเวอร์ไหนกำลังเข้าเซิร์ฟ เค วี เค นะและ teleport ไปได้ไหมนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาตอบเท่าที่ผมรู้นะครับ แล้วก็จะมีความคิดอะไรบางอย่างปนอยู่ในคลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดกันในคลิปนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ผมรบกวนนิดนึงนะช่วยกดหน่อยนะครับ อ่าครับก็เข้ามาในตัวเกมนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับอันดับแรกนะในการเกี่ยวกับเซิร์ฟนะครับ ผมขออ้างอิงอย่างนี้ อันนี้ผมยอมรับก่อนว่าผมไม่ได้รู้ละเอียดนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เคยย้ายแบบไปเล่น เค สอง เค สาม อะไรอย่างนี้นะครับ ผมแค่ย้ายมาเซิร์ฟนี้นะครับ จากเซิร์ฟเก่านะครับ ก็ย้ายมาผมมีประสบการณ์แค่นั้นเลยนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการดูนะ ตามคำถามก่อนนะครับ แล้วก็ผมขออนุญาตนะครับ อ่า ขออนุญาตแชร์คลิปนะครับ ขึ้นที่มุมขวาบนนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ ก็เป็นของอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ตรงนั้นนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะทำละเอียดนะ แต่ผมส่วนตัวผมนะ ผมจำไม่ได้ เพราะว่าผมเคยน่าจะเคยดูครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็คิดว่าละเอียดแล้วนะครับ ณ ตอนนั้นนะ อืม คุณก็ลองเข้าไปดูกันแล้วกัน ผมคิดว่าละเอียดแล้วแหละนะฮะมาที่คลิปของเรานะครับ คลิปของผมนะฮะ มาตอบคำถามก่อนนะครับ อ่ะ กด predict อ่า อันดับแรกนะครับ ให้กด zoom out นะครับ ขยายแผนที่นะครับ แล้วคุณดูตรงที่ลูกโลกนี้นะครับ ซึ่งในเวอร์ชัน พี ซี กับเวอร์ชัน mobile อ่ะ มันอาจจะแตกต่างกันนะครับ แต่เป็นลูกโลกเหมือนกันเนี่ยแหละ อ่า ให้คุณกดเข้าไปนะครับ ทีนี้มันจะมีอย่างนี้นะครับ อาณาจักรนอกฤดูกาลนะครับ เนี่ยคือนอกฤดูกาลเนี่ย นอกฤดูกาลนะครับ นอกฤดูกาลนะครับ อ่า นอกฤดูกาลเนี่ยคือยังไม่เข้า เค วี เค ครับ ส่วนรายชื่ออาณาจักรที่สาบสูญเนี่ยคืออยู่ใน เค วี เค เนี่ยเซิร์ฟทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน เค วี เค เนี่ยคุณจะเห็นว่าตรงนี้เป็นรายชื่อเซิร์ฟนะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นรายชื่อเซิร์ฟ แต่พอมาอาณาจักรที่สาบสูญมันจะขึ้นต้นด้วย S นะครับ ซึ่งมันจะรวมเซิร์ฟเวอร์ต่างๆอยู่ข้างในนะครับ มั่วๆไปนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือคำตอบเลยว่า อ่า เราจะรู้ได้ไงนะว่าเซิร์ฟไหนอยู่ใน เค วี เค หรือไม่อยู่ใน เค วี เค ก็กดอย่างนี้นะครับ ส่วนฤดูกาลก็ตามนี้เลยนะครับ เตรียมพร้อมเนี่ยคือเริ่มต้นเล่นเนาะ มันจะเตรียมพร้อมก่อนนะครับ จนยึด Kingland ได้เนาะ มันก็จะเข้าฤดูกาลที่หนึ่ง ในเซิร์ฟเวอร์หลักอะไม่แน่ใจว่าเรียก Kingland มันน่าจะใช่แหละ Kingland เหมือนกันนะครับ ยึดซิกตรงกลางนะครับ โซนสามเนาะ ก็หา king ของเซิร์ฟเวอร์นั้นๆนะครับ ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ฤดูกาลที่หนึ่งก็เข้าไปแข่งใน เค วี เค นะครับซึ่งกินระยะเวลากี่วันผมไม่รู้นะครับ แต่อ่ะมาคร่าวๆกันนะครับ พอเซิร์ฟนี้อยู่ใน เค วี เค นะครับ อันนี้มัน หนึ่งร้อยสิบห้า วันนะครับ เนี่ยอยู่ใน เค วี เค มาดูเซิร์ฟที่ยังไม่เข้า เค วี เค นะครับ แปดสิบ วัน ก็อยู่ราวๆนี้นะครับ ประมาณ เก้าสิบ ร้อย วันประมาณนี้ คิดว่านะ เดาว่าประมาณนี้นะครับ ส่วนเซิร์ฟใหม่ๆก็จะอยู่แบบนี้ ยี่สิบ วันอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า เราสามารถดูอายุเซิร์ฟได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เซิร์ฟเวอร์อื่นๆของ เอส โอ ซี นะครับ เราก็สามารถดูได้ อันนี้ก็ สี่ร้อย กว่าวันแล้วนะครับ เป็นอายุของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงการย้ายเข้าย้ายออกนะ ผมจะไล่อย่างนี้เท่าที่ผมรู้นะครับ ถ้าเราอยู่ เอส โอ ซี เนี่ยกระโดดเข้า เค หนึ่ง ไม่ได้นะครับ เข้า เค สอง ได้ เข้า เค สาม ได้ มาดูที่ เค สอง กันก่อนนะครับ เราจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อเซิร์ฟมันอยู่นอกฤดูกาลเท่านั้นนะครับ ถ้าอยู่ใน เค วี เค แล้วเรากระโดดเข้าไม่ได้ อันนี้คือเหมือนกันหมดนะครับ มาดูที่ เค สอง กันก่อนนะครับ ให้เรามากดดูที่เงื่อนไขตรงนี้เนี่ย ถ้าเงื่อนไขตรงนี้ครบ ก็คือสามอันเนี้ยเป็นสีเขียวนะครับ เราก็กระโดดได้ อย่างอันเนี้ย เรากระโดดเข้าไม่ได้นะครับ อ่า โควต้าการอพยพ อ่า ยังไม่เต็มนะครับ อาณาจักรปลายทางไม่ได้อยู่ในอีเวนต์อาณาจักรที่สับสนนะครับ หรือรอระยะเวลา อันนี้คือรอระยะเวลาเนาะ หกสิบเอ็ด วันนะครับ ถึงจะกระโดดเข้าได้ประมาณนั้นนะ อ่า เดี๋ยวผมขอเช็คเรื่อยๆก่อนนะฮะ ระยะเวลา หกสิบเอ็ด วันเนาะ อ่ะ หกสิบเอ็ด วันเหมือนกันนะ อืม แต่ทีเนี้ยถ้า ผิดพลาดยังไงนะ เม้นเลยเพราะว่ามันมีการอัปเดตเนาะ ตอนนี้เข้าใจว่า เค สอง เนี่ยจากเดิมนะครับย้ายเข้าได้ สามสิบ คน โควต้านะครับ สามสิบ คนนะครับ แล้วก็มีโควต้าพิเศษอีก สาม คนนะครับ การย้ายเป็นลักษณะการสุ่ม หมายความว่า หนึ่ง นาทีเข้าได้ หนึ่ง คนนะครับ มันจะสุ่มนะครับ กดอพยพพร้อมกันเนี่ย มันจะสุ่มว่าใครจะได้นะครับ แล้วคุณดูคนลงทะเบียนนะครับ สองพัน กว่า แต่เข้าได้ สามสิบ คน แต่อ่ะผมมา เห็นล่าสุดนะครับ คือตอนนี้ เค สอง เข้าได้ ห้าสิบ คนนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่อง เค สอง กันนะครับ การกระโดดเข้า เค สอง เนี่ย มันมีโควต้า ห้าสิบ คนนะ ซึ่งโดยปกติแล้วอ่ะ มันจะเป็นคนที่เขาอ่ารู้จักกับคนภายในนะครับ ซึ่งไม่ใช่ลูกกระจอกนะ ไม่ใช่พูดถึงรู้จักกับลูกกระจอกนะ อย่าง อย่างตัวผมเองนะครับ ผมเป็นลูกกระจอกนะครับ ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงในสภานะครับ เพราะผมไม่ใช่สภา เป็นลูกกระจอกเฉยๆ ถ้า คุณโพสต์ถามว่ามีเซิร์ฟไหนนะครับ รับคุณเข้า เค สอง ผมการันตีว่าไม่มีนะครับ ไม่มีใครรับคุณเข้า เค สอง นะครับ นอกจากโปรไฟล์คุณจะโคตรเทพนะครับ โคตรเทพเขาถึงจะเอา เพราะส่วนใหญ่นะครับ มันจะเต็มโดยที่เป็นโควต้าของคนที่กุยทางมาตั้งแต่ เค หนึ่ง แล้วนะครับ พอจบ เค หนึ่ง ใช่ไหม จบ เค หนึ่ง ออกมาเนี่ย จบตรงนี้ออกมาเนี่ย มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ปุ๊บก็รอวันกระโดดเข้า อย่างนี้เหลืออีก สามสิบสาม วันกระโดดเข้าได้นะครับ ลงทะเบียนแล้ว อ่า อ่ะ อันนี้ผิดนะครับ ต้องอันนี้นะฮะ เออ ต้องอันนี้นะครับ หกสิบเอ็ด วันนะครับ ถึงจะกระโดดเข้าได้ อย่างเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีโควต้าขึ้นนะครับอ่ามันมีการอพยพข้ามฤดูกาลนะครับกับอพยพฤดูกาลเดียวกันฤดูกาลเดียวกันนะคุณกระโดดเข้าไปได้เลยนะครับในความหมายก็คือถ้าคุณอยู่ เค สอง เนี่ยคุณกระโดดเข้าหากันได้เลยที่อยู่ใน เค สอง ฤดูกาลที่สองเหมือนกันเนี่ยคุณกระโดดเข้าหากันได้เลยแต่กรณีที่อยู่คุณอยู่ เค สาม หรือ เค สี่ เนี่ยหรือ เอส โอ ซี เนี่ยคุณจะกระโดดเข้า เค สอง มันจะมีโควต้าห้าสิบคนเพราะฉะนั้นไอ้ห้าสิบคนเนี้ยส่วนใหญ่อะคนที่เล่นมาตั้งแต่ เค หนึ่ง มันจะเป็นคนเล่นเก่านะครับเพราะคนเล่นเก่าอะส่วนใหญ่อะเขาจะยึดคิงได้เพราะเขามีประสบการณ์การเล่นมาก่อนนะครับทีนี้เขามากุยเพื่ออะไรนะมากุยทาง เค หนึ่ง เพื่อเอาตัวหลักนะครับที่อยู่ เอส โอ ซี กระโดดเข้าไปเล่นที่ เค สอง นะครับเพื่อจะ ไปสร้างประเทศของตัวเองพูดง่ายถ้าพูดให้เข้าใจง่ายคือไปสร้างเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองนะครับก็จะเป็นแก๊งนะครับแล้วก็จะมีคนที่ไม่ใช่พวกเขานะครับแต่ทำผลงานได้ดีใน เค เค หนึ่ง เนี้ยเขาอาจจะขอโควต้าเพื่อเอาตัวหลักเขาเข้าเหมือนกันนะครับซึ่งปกติแล้วมันจะเต็มนะครับส่วนที่ถ้ายังไม่เต็มเขาจะพยายามหาคนที่มีแบบ ถ้าพูดง่ายๆคือเป็นวานนะครับหรือเป็น ผู้เล่นเก่าจริงๆที่แบบ ไอ ดี โหดๆนะครับที่ Q point เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีการเช็คว่า ชุดแม่ทัพอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันแน่นมากนะครับสำหรับที่ประสบการณ์ผมนะคนที่เข้ามาโดยที่ไม่ได้มากุยทางเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะแน่นมากเช่นเป็น วี สิบแปด อะไรนะมาแบกเซิร์ฟนะครับคนส่วนใหญ่จะคิดอย่างนี้ครับเล่น เค หนึ่ง เค สอง เค สาม เค สี่ พอ เค สี่ ปุ๊บไอ้เหี้ยสู้ใครไม่ได้เลยนะครับสู้ใครไม่ได้เลยแม่งเล่นไม่สนุกเลยอยากกลับกระโดดเข้าไป เค สอง เพื่อไปตบเด็กก็โพสต์ถามว่าอ่ามี เค สอง รับคนเข้าอพยพไหมผมตอบได้เลยว่าคุณฝันหวานนะเออเพราะว่าโปรไฟล์คุณอ่ะมันกระจอกอ่ะคุณคิดง่ายๆนะผมผมขอพูดตรงๆนะครับพูดอาจจะหยาบนิดนึงนะฮะใครรับไม่ได้ปิดคลิปนี้ไปเลยนะผมจะพูดตรงๆนิดนึงนะครับก็สมมุติว่า ไอ ดี กระจอกผมยกตัวอย่างเลยอย่าง ไอ ดี ผม ไอ ดี กระจอกนะครับเขาถ้าผมเป็นคิงอ่ะถามว่าผมจะรับ ไอ ดี ผมเข้าไหม เค สอง อ่า ไอ ดี โปรไฟล์แบบผมผมไม่รับนะครับเออผมไม่รับนะครับเพราะว่ามัน ไอ ดี กระจอก เพราะว่าโควต้ามันน้อยคุณต้องเข้าใจโควต้ามันน้อยแต่ผมก็เข้าใจนะครับทุกคนนะครับที่เล่น เอส โอ ซี นะครับอยากกลับไปตบเด็กที่ เค สอง ทั้งนั้นเพราะอะไรนะครับหนึ่งมันนิ่มนะครับ Q point ที่ได้จาก ที สี่ อ่ะมันจะเยอะหมายถึงว่าจำนวนผู้เล่นอ่ะมันเยอะมากนะครับแล้วก็ขอใส่กันประสบการณ์น้อยนะครับแล้วก็ ไอ ดี อายุน้อยนะครับของก็ไม่แน่นนะครับแต่เราอ่ะอายุเยอะกว่าเขาไง ไอ ดี อายุเยอะเขาของแน่นกว่าแม่ทัพดีกว่ากระโดดเข้าไปตบเขานะครับได้ Q point ง่ายๆนะเป็นการปั้น Q point คุณก็จะสังเกตผมขอยกตัวอย่างนะเนื่องจากเป็นคนต่างชาตินะผมก็จะขอยกตัวอย่างนะครับ อ่าวิธีการดูง่ายๆเลยนะครับว่า อ่าคนนี้นะครับกระโดดไปที่ เค สอง นะจาก Q point นะครับไม่ถึงไม่ถึง หนึ่ง บี นะก็ปั้นขึ้นมานะครับให้มันกดดูตรงนี้นะครับกดดูตรงนี้คุณก็จะเห็นว่าเห็นไหม ที สี่ มันบวมนะครับ ที สี่ มันบวมหมายความว่าอะไรอันเนี้ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม นะครับแล้วก็มาที่ ที ห้า ห้าสิบเจ็ด เอ็ม อันเนี้ย เป็นวิธีสังเกตได้เลยว่ามันบวมที่ ที สี่ หมายความว่าคนเนี้ยเขากระโดดเข้าไปตบเด็กที่ เค สอง นั่นเองนะครับ อ่าไม่งั้นมันไม่บวมอย่างนี้นะครับถ้าไปสังเกตคนที่เล่น เอส โอ ซี อย่างเดียวอะเขาจะบวมที่ ที ห้า นะครับเขาไม่บวมที่ ที สี่ อ่าเพราะที่ เอส โอ ซี อ่ะส่วนใหญ่นะครับ จะเดิน ที ห้า แทบทั้งนั้นเลยนะครับแทบทั้งหมดเลยนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะจาก เค สอง เนาะผมก็ตอบคำถามไปแล้วนะว่าดูยังไงนะว่าอยู่ใน เค เค กระโดดเข้าได้ไหมนะครับอ่าก็กดตรงนี้โดดเข้าได้ไหมล่ะโดดเข้าได้ไหมครับ ก็ไม่เป็นตามเงื่อนไขก็โดดเข้าไม่ได้นะครับ เช่นอันนี้ฤดูกาลที่หนึ่งมันโดดไม่ได้อยู่แล้วเนาะอ่าเรื่องนี้อ่าวันยังไม่ตามวันนะยังไม่ถึงเวลานะครับเงื่อนไขก็ดูตรงนี้นะครับโควต้าเดี๋ยวมันจะขึ้นตรงนี้ห้าสิบคนนะ ซึ่งผมบอกแล้วเนาะ มันจะมีอีกวิธีหนึ่งในการกระโดดเข้าคือเขาเรียกว่ากระโดดเถื่อนหมายความว่าคุณไม่ได้มีโควต้าหรอกแต่คุณแย่งกระโดดเพราะว่าไอ้ห้าสิบคนเนี้ยมันเป็นการสุ่มเนาะเป็นการแย่งกันกระโดดเข้านะครับ ส่วนใหญ่ถ้า เซิร์ฟเวอร์ไหนที่เคร่งจริงๆนะครับเขาจะจับศูนย์ใครที่โดดเถื่อนจะจับศูนย์นะครับแต่ส่วน บางเซิร์ฟก็จะไม่ได้เคร่งนะครับเพราะถือว่ากระโดดมาแล้วก็เล่นๆไปนะฮะเขาก็ไม่ทำอะไรเรานะครับ แต่บางเซิร์ฟเขาเคร่งจริงนะเพราะว่าเขากุยทางมาแล้วคุณไปแย่งโควต้าเขาอย่างเงี้ยครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับเซิร์ฟผมนะครับตอนอ่า เค สอง เนาะตอน เค สอง เนี่ยคนที่กระโดดเข้ามาเนี่ยคนไทยกระโดดเข้ามาได้หมดแต่ผมไม่ได้โดดมาที่ เค สอง นะผมอ่ากระโดดมาเล่นที่ เค สี่ นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ทีเนี้ยไอ เค สอง อ่ะ คนไทยกระโดดทันเพราะว่าจ้องแต่ว่าพวกสภาที่เป็นฝรั่งครับโดดไม่ทันสักคนเลยนะครับคือที่เป็น leader หรือเป็นสภาเนี่ยที่มีตัวหลักอยู่อะโดดไม่ทันสักคนเลยนะครับเข้ามาที่ เค สาม แทนนะครับเพราะว่าการโดดเถื่อนมันเยอะนะฮะ อ่าคนอยากกระโดดเข้ามาตบเด็กอะเอาง่ายๆนะครับเพราะว่าอยู่ เอส โอ ซี มันสู้ใครไม่ได้อันนี้พูดตรงๆผมจึงเรียกว่าพวกนี้เป็นแก๊งตบเด็กนะแก๊งตบเด็กนั่นเองนะครับ ถามว่าผมอยากเป็นแก๊งตบเด็กไหมบอกเลยว่าอยากครับเออผมอยากได้ kill point ง่ายๆสบายๆนะครับแต่การย้ายเข้า เค สอง เนี่ยมันยากมากนะผมบอกได้เลยว่ายากมากเปอร์เซ็นต์ต่ำมากนะครับที่คุณจะมีโอกาสย้ายเข้า เค สอง นะครับมาดูที่ เค สาม มันก็จะแบ่งเหมือนกันนะครับอยู่ในจากที่สาบสูตรแล้วก็นอกฤดูกาลเนาะทีนี้มาดูการย้ายกันบ้างนะครับอ่าไม่มีโควต้าเหลืออยู่แล้วนะครับลงทะเบียนพันหนึ่งอพยพ เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับโควต้าหมดแล้วนะครับซึ่ง ผมไม่รู้ว่า เค สาม มันมีโควต้ากี่ตัวนะเดิมอ่ะเดิมอ่ะมันก็สามสิบเท่ากับ เค สอง นะแต่เหมือนว่ามันอัปเดตมาเนี่ย อืมผมไม่รู้ว่ามันกี่ตัวนะครับ ปกติมันจะศูนย์ทับห้าสิบศูนย์ทับสามสิบอะไรเงี้ยครับ มันจะบอกอันนี้มันบอกว่าไม่มีโควต้าเหลืออยู่ ถ้าหากว่าใครทราบก็เม้นลงด้านล่างเลยนะ ว่ามันโดดได้กี่คนนะครับ อาจจะร้อยห้าสิบนะ ผมเห็นคุ้นๆไอตอนเมลประกาศอัปเดตครับ น่าจะร้อยห้าสิบหรือเปล่านะครับ ก็คือความคิดของผมก็คือยิ่งเปิดโอกาสให้คนโดดเข้าไปเยอะความสนุกมันจะยิ่งน้อยลงนะครับ เค หนึ่งเป็นเคที่สนุกที่สุด เพราะว่า มันเริ่มเล่นด้วยกันนะครับ คนที่โหดคือวานนะครับ คนที่โหดคือวาน คนที่โหดรองลงมาคือคนเติมหนักนะครับ แล้วก็คนเติมน้อยแล้วก็คนไม่เติมนะฮะ มันจะเรียงกันอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งสัดส่วนนะครับ คนเติมน้อย คนไม่เติมเนี่ยมันจะเยอะนะครับ คนเติมหนักอ่ะน้อยนะครับ ส่วนวานเนี่ย มันจะเป็น ที ห้า เนาะ เป็น ที ห้า ตั้งแต่ เค หนึ่ง เลยฉะนั้นอ่ะมันยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่นะครับ เมื่อเทียบกับสัดส่วนผู้เล่นนะครับ คุณอย่าไปคิดว่ามันเยอะมันอะไรนะ คุณต้องเทียบกับสัดส่วนผู้เล่น ให้คุณสังเกตอย่างนี้ครับ เวลาคุณรู้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะว่าคุณเป็นสายฟรีสายฟรีแต่ฟรีไม่แท้นะครับ เพราะว่าอะไรไม่มีรูปโยชิอย่างนี้ครับ เติมไป สามสิบห้า บาทคุณไม่ใช่สายฟรีแล้วนะ คุณอย่าหลอกตัวเองนะครับ เพราะว่าสายฟรีคือฟรีนะครับ ผมมักจะเห็นโพสต์อ่าบ่อยๆนะว่าผมสายฟรีครับ เติมเพชรรายเดือน สาม สี่ เก้า อ้าวสรุปสายฟรี หรือสายเติมครับ อ่า คุณตอบตัวเอง เออ ยังงงตัวเองเลยอะแค่นี้ยังงงตัวเองเลยครับ เติม สามสิบห้า บาทคือสายเติมครับ อ่า ทั้งชีวิตของ ไอ ดี คุณนะ เติม สามสิบห้า บาทไม่มีรูปหน้าโยชิเนี่ย แบบผมเนี่ยไม่มีนะ ไม่มีโยชิ ใช่ไหมเนี่ยไม่มีรูปหน้าโยชินะครับ โยชิอ่ะคุณรู้อยู่แล้วแหละ รูปไอ้ซามูไรอ่ะ ตรงเนี้ยนะฮะ ถ้าคุณไม่มีอ่ะ คุณสายเติม โอเคนะ ไม่งั้นนะคุณจะแบ่งแยกไม่ได้ว่าระหว่างสายฟรีกับสายเติมนะครับ เพราะมันไม่มีอะไรบอกคุณได้ ผมอาจจะเติมแบบเยอะๆเลยมาก่อนนะครับ แล้วตอนเนี้ยผมก็บอกคุณว่าผมสายฟรีครับ เขาอาจจะถามว่าฟรีตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ผมฟรีเมื่อนาทีที่แล้วครับ อ่า ตลกไหม คุณตลกไหม ไม่ตลกนะครับ เพราะว่า มันมีคนนึงนะครับ มาบอกว่า noob มีคนใส่ฟรีจริงๆอ่ะเขาโพสต์อ่าชุดเขากับแม่ทัพเขานะครับ แล้วอีกคนนึงบอกว่า noob แล้วเขาก็บอกว่าเขา free to play แล้วเขาก็โชว์ของเขาครับ คนในกิลก็เลยถามว่าขอดูมินาโมโตะหน่อย มินาโมโตะก็คือโยชินะครับ อ่า ขอดูโยชิหน่อย ปรากฏว่าเขามีโยชิ แสดงว่าเขาไม่ใช่สายฟรีครับเขาไม่ใช่สายฟรีฝรั่งก็เลยตอบกลับไปว่าคุณทำแบบเนี้ย มันไม่ cool มันไม่ cool คือมันไม่เท่เลยนะครับ เพื่อเพื่อที่จะมาบัฟคนอื่น แล้วก็บอกว่าตัวเองสายฟรี แต่ตัวเองอ่ะเติมนะครับ เราไม่ใช่สายฟรี เขาบอกว่าก็เขาไม่ได้เติมแล้วอ่าแต่ก่อนเขาเติม แต่ตอนนี้เขาไม่ได้เติมแล้ว เนี่ยคืออ่าหลักการในการ judgment อ่ะมันจะเพี้ยนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยครับ คุณเติม สามสิบห้า บาท ก็เท่ากับคุณเป็นคนเติมถูกไหมคุณเติมไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีรูปโยชิตรงนี้ ไม่ใช่สายฟรีอ่าอันนี้เขาจะต้องเข้าใจตรงกันนะครับไม่มีนะครับ free with free with มินาโมโตะไม่มีนะครับเออนั้น นะฮะเพราะว่าจะมีช่อง YouTube ของฝรั่งเนาะที่เป็นสายฟรีเลย เขาก็มีโยชิอยู่ตรงนี้ซึ่ง วี สิบห้า เป็น ที ห้า อะไรหมดต้องยอมรับว่าเขาขยันจริงนะครับคนนั้นนะครับเพราะว่าเติม สามสิบห้าบาทก็ได้โยชิแล้วไงก็จะไม่มีหน้าโยชิ อ่ะมาจบตรงนั้นกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวจะยาวไปนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะไม่พอใจปิดไปเลยนะครับผมจะบ่น คลิปต่อจากนี้ผมจะ อ่ามุ่งเน้นอ่าในการเป็นตัวเองมากขึ้นนะครับแรกๆกับผมคิดว่าเอ่อผมตัดส่วนที่เป็นตัวเองมากเกินไปนะมันมันทำคลิปแล้วไม่เป็นตัวเองนะผมขออนุญาตแล้วกันนะครับ ก็ มาดูที่ เค สาม นะครับก็อย่างที่ผมบอกเนาะน่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับไม่งั้นก็ห้าสิบเท่ากับ เค สอง นะครับ อ่าหลักการมันเหมือนกันเลยนะครับแย่งกันกระโดดเข้านะครับแต่ เค สาม ตอนนี้นะครับแม่ทัพ เอ โอ ซี น่าจะใช้ได้ที่ เค สาม เหมือนเดิมนะครับผมไม่มั่นใจเพราะว่าผมไม่เคยเล่นนะครับ ไม่เคยเล่นช่วงที่มันอัปเดตมาเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ เค สาม ลองเม้นบอกนะครับว่าอ่าแม่ทัพ เอ โอ ซี อ่ะมันมาแล้วหรือเปล่านะครับเพื่อความชัวร์แต่ผมเห็นในในโพสต์แล้วแหละโพสต์ในกลุ่มนะมาแล้วนะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้นะฮะอ่าฤดูกาลพิชิตเนี่ยกระโดดหากันได้หมดนะครับขอให้อยู่นอกฤดูกาลแล้วกันนอกนอกฤดูกาลเนี่ยกระโดดหากันได้หมดนะครับโดย เราต้องกดดูเงื่อนไขอันนี้พลังเกินหมายความว่าต้องคุยกับคิงให้คิงเปิด limit นะครับเพราะว่าผม แปดสิบ เอ็ม ไงตอนนี้ก็ limit ขอไว้ที่ยี่สิบห้านะกระโดดเข้าไม่ได้นะมีโควต้านะครับ มีโควต้าเหลืออยู่เห็นไหมโควต้าเนี้ยคือห้าร้อยคนนะครับก็สามแปดเจ็ดเดี๋ยวผมขอไปดูเซิร์ฟใหม่ๆเลยแล้วกันนะครับอันนี้คือเซิร์ฟใหม่นะห้าร้อยคนโอเค นะครับอันนี้คือใหม่น่าจะล่าสุดแล้วป่ะ อ่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับน่าจะล่าสุดแล้วละที่สองเก้าศูนย์สี่อะไรเนี่ยนะฮะก็มันย้ายเข้าได้เก้าร้อยอ่าห้าร้อยคนเนาะโควต้านะครับสำหรับ เอ โอ ซี นะครับก็มันไม่เต็มอยู่แล้ว เอ โอ ซี กระโดดเข้าไปเถอะนะครับได้ครับอ่าผมขอเพิ่มเติมนิดนึงเกี่ยวกับการดองผมไม่เคยดองนะครับแต่ต้องระวังนะคนดองอ่ะแล้วกระโดดอ่ะผมเห็นบ่อยมากเลยที่โพสต์ที่เขาบอกว่ากระโดดไม่ได้นะครับเนื่องจากอะไรนะครับ อ่าเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าคุณต้องดูอ่าอาณาจักรเงื่อนดูเงื่อนไขอย่างเนี้ยให้ตรงๆแต่ว่าผมว่าลองถามกลุ่มดองของคุณดีกว่านะเขาน่าจะมีคนที่มีประสบการณ์แบบดีๆอ่ะเพราะว่าผมไม่มีประสบการณ์แต่ให้ระวังไว้เฉยอ่าให้เป็นข้อข้อระวังเฉยๆก็คือดองมาด้วยกันเนี่ยแต่พอถึงวันที่กระโดดอ่ะคุณกระโดดไม่ได้เพราะว่าอะไรเซิร์ฟปลายทางมันเต็มอ้าวทีนี้คุณดองเป็นกลุ่มใช่ไหม เขาไปกันหมดแล้วคุณไปไม่ได้อะคุณ fail ไหมคุณดองมาตั้งหลายวันอย่างเงี้ยครับ เออคุณต้องระวังนะผมขอให้เป็นการระวังมันเป็นมันเป็นผลประโยชน์ของตัวเองก็ต้องรักษานะครับเพราะฉะนั้นพยายามคุยกับหัวหน้ากลุ่มดองเยอะๆว่าเราต้องทำยังไงเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดนะครับถ้าเราพลาดเนี่ยเราเสียไปเลยถูกไหมเขาดองกันเป็นกลุ่มแบบเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่แบบดองมาอย่างเงี้ยครับเราก็ถึงวันกระโดดกระโดดไปไม่ได้นะครับจบเลยนะฮะนี่ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับผมว่าคลิปนี้ก็ตอบคำถามเรียบร้อยนะวิธีการดูนะครับย้ายได้ไม่ได้นะเออแล้วก็แนวคิดหลักการนะครับส่วนเรื่อง free to play ผมบ่นไปงั้นแหละครับเออผมบ่นไปงั้นผมเห็นผมเห็นบ่อยผมงงมากเลยนะครับ free to play แต่เติมแพ็คนะครับผมเป็น free to play ครับแต่ผมเติมแพ็คครับ งงเลยงงเลยนะครับ สรุปว่าจะเติมหรือจะฟรีผมยังไม่รู้เลยนะครับแต่แน่นอนนะครับผมเติมนะครับเพราะผมไม่มีโยชิตรงนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับผมมาผมไม่ได้รู้เยอะนะครับเกี่ยวกับการย้ายอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเคยย้ายแค่ครั้งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นผมจะทิ้งลิงก์นะครับอ่าผมไม่ได้ direct ไปหาเขานะแต่เป็นการให้เครดิตเนาะก็ช่วยช่วยกันนะครับจะอ่าเข้าไปดูในช่องเขานะครับ ก็ใครที่อยากรู้รายละเอียดนะผมคิดว่าเขาทำละเอียดอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ครับยังไงแล้วฝากกด sub กดติดตามนะครับกดไลค์นะหรือจะแชร์ก็แล้วแต่นะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะตอบเท่าที่ผมรู้นะครับเออเพราะว่าผมไม่ใช่ร้อยไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับเรื่องการย้ายโอเคนะ สำหรับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ